สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้คลิปนี้นะฮะ Siam Channel นั้นจะมาประกาศนะครับรับซื้อเหรียญนี้ครับ ใครมีเหรียญนี้อยู่ในมือนะครับซึ่งเป็นเหรียญ1บาทรุ่นเก่า ดูคลิปนี้ให้จบนะครับเรายินดีที่จะรับซื้อของเพื่อนๆให้ราคาสูงหรือจะแลกทองคำเราก็ยินดีครับเพราะฉะนั้นนะครับอยากจะรบกวนเพื่อนๆนักสะสมนิดนึงนะครับโปรดชมคลิปไปแบบช้าๆฟังคำบรรยายฟังคำอธิบายชัดเจนนะครับว่า Siam Channel นั้นซื้อแบบไหนนะครับเราจะอธิบายทั้งแบบธรรมดาแบบมีราคาและแบบหายากนั่นเองครับถ้าไปเจอในรูปแบบหายากนั้นนะครับเรายินดีที่จะซื้อในราคาสูงพร้อมกับแลกกับทองคำก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลือกเองครับจะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้นนะครับหากเพื่อนๆพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้กับ Siam Channel ด้วยนะครับ นี่คือเหรียญ1บาทนะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเองนะครับวันนี้เรามีด้วยกัน3เหรียญ3รูปแบบนะครับที่จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับดูคลิปให้จบแล้วกันครับด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่ 9 นะครับฝั่งซ้ายมือนั้นจะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวานั้นเขียนคำว่ารัชกาลที่ 9 ครับมาดูด้านหลังครับเหรียญแบบธรรมดานะครับราคาก็อยู่ที่ 20 บาทนะครับนี่คือแบบธรรมดาแต่ในคลิปจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 แบบด้วยกันดูให้จบครับมาดูกันครับด้านหลังนั้นนะครับจะเป็นอยู่ตรงกลางเหรียญนั้นคือพระครุฑผ่านะครับฝั่งซ้ายมือจะเขียนคำว่ารัฐบาลไทยพศบอกฝั่งขวามือคือพศ 2517 ด้านล่างบอกราคาครับนี่คือเหรียญ1บาทนะครับปี 2517 นะครับเป็นเหรียญครุฑนั่นเองครับเหรียญรุ่นนี้ Siam Channel ก็ยินดีรับซื้ออยู่นะครับแต่ขอจำนวนมากครับนะครับตั้งแต่ 20 เหรียญขึ้นไปนะครับถึงจะคุ้มค่าส่งของเพื่อนๆนั่นเองครับเหรียญรุ่นนี้ครับต้องบอกเพื่อนๆว่านี่ครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนั้นจับเหรียญให้ตรงแบบนี้นะครับสังเกตดูตามผมนะครับนี่คือแบบมีราคาเช่นกันนะครับก็ยินดีรับซื้อด้วยนะครับแต่จะมีอีกแบบหนึ่งที่ราคาแพงนะครับดูคลิปให้ละเอียดครับมาดูกันครับเมื่อเราจับเหรียญหมุนนะครับจับเหรียญให้ตรงและหมุนตามคลิปนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ นะฮะด้านหน้าตรงขึ้นแต่ด้านหลังนั้นจะกลับลงนะครับนี่คือเหรียญปกตินะครับที่เราพบเจอกันในท้องตลาดนั่นเองครับเนื่องจากเหรียญครุฑปี 2517 นั้นมีขบวนการผลิตไม่น้อยนะครับอยู่ที่ 248,978,000 เหรียญตามข้อมูลนั่นเองครับ เพื่อนๆครับจะมีอีกแบบหนึ่งที่นักสะสมเล่นหากันครับขออนุญาตนะครับให้เพื่อนๆดูคลิปนี้ครับ นี่นะฮะนี่คือเหรียญที่มีราคาในกลุ่มนักสะสมอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่นักสะสมหลายท่านนั้นตามหากันครับสังเกตดูให้ดีครับด้านหน้าตรงขึ้นนะครับพระบรมรูปของพระองค์ท่านนั้นตรงขึ้นฝั่งด้านหลังนั้นนะครับ จะตรงขึ้นทิศทางเดียวกันนะครับที่เป็นพระคุดผ่าครับด้านหน้าตรงขึ้นด้านหลังนั้นตรงขึ้นนะครับเขาเรียกกันว่าพระเศียรตรงในกลุ่มนักสะสมครับคลิปนี้ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับนะฮะ Facebook นะครับหัวใจหงนั่นเองครับตามข้อมูลนะครับที่เราได้พบครับตรงขึ้นทิศทางเดียวกันแบบนี้มีราคาครับ เรามาดูกันครับในส่วนของเหรียญที่ผมจะพูดถึงดังต่อไปนี้นะครับเพื่อนๆครับสังเกตให้ดีมีราคาแพงอย่างแน่นอนครับหากเพื่อนๆจะเอาเงินสดก็ยินดีนะครับหรือจะแลกกับทองคำผมก็ยินดีเช่นกันเรามาดูข้อมูลกันครับในส่วนของเหรียญที่3ครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้กับ Siam Channel ด้วยนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับของเหรียญที่ผมกำลังจะพูดถึงกับเพื่อนๆครับหากท่านไม่สังเกตนั้นนะครับท่านจะดูไม่ออกนะครับดูแค่ด้านนี้ด้านเดียว นะครับก็สามารถรู้ได้เลยว่าเป็นของมีราคาครับ ด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 เหมือนกัน นะครับ ฝั่งซ้ายมือเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับฝั่งขวานั้นเขียนคำว่ารัชกาลที่ 9 ครับเหรียญรุ่นนี้มีขอบเฟืองครับ นะฮะเป็นขอบเฟืองนะครับแต่ว่านะครับเมื่อเพื่อนๆพลิกกลับมานะครับด้านหลังนั้นนะครับแทบจะต้องไม่ต้องดูอะไรนะฮะขึ้นภาพหน้าจอให้ชมครับแทบไม่ต้องดูอะไรเลยเพราะไม่มีอะไรให้ดูนั่นเองครับเนื่องจากว่าด้านหลังนั้นนะครับไม่มีอะไรเลยครับเพื่อนๆครับสังเกตดูสิครับ นะฮะไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นโล่งๆนั่นเองนะฮะเป็นเหรียญที่นะครับปั๊มไม่ติดด้านหนึ่งครับมีแต่ด้านพระเศียรแต่ด้านหลังนั้นไม่มีอะไรเป็นโล่งๆนะครับเหรียญนี้นะครับสังเกตให้ดีครับนะครับเพื่อนๆสังเกตให้ดีนะฮะฟัง Siam Channel ด้วยนะครับจะชี้จุดสำคัญเดี๋ยวเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ไปเจอของปลอมหรือของเปลี่ยนแปลงหรือมีการปลอมแปลงนะฮะอาจจะเสียเปรียบได้แล้วส่งมาที่ร้านเขาก็ไม่ซื้อนั่นเองครับเรามาดูกันครับจุดที่ผมจะบอกกับเพื่อนๆว่าท่านควรที่จะดูตรงไหนเพื่อนๆดูให้ดีนะครับผมจะชี้จุดสำคัญให้เพื่อนดูว่าเหรียญที่ปั๊มไม่ติดกับเหรียญที่โดนทำมานั้นเป็นอย่างไร ไปดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อนๆครับด้านหน้านี่นะฮะเป็นพระบรมรูปของพระองค์ท่านนั้นต้องชัดเจนมีตัวหนังสือชัดเจนมีทุกอย่างชัดเจนและดูสวยงามนะครับถ้าเป็นรื่นๆแล้วก็ไม่มีรูปพระบรมรูปของพระองค์ท่านนั้นเป็นรื่นๆหรือเป็นเจียๆนั้นบอกไว้เลยว่าเจอของปลอมอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมจะบอกกับเพื่อนๆนะครับสังเกตดูให้ดีคือขอบครับ ขอบของเหรียญนั้นต้องคมนะฮะก็เนื่องจากอะไรครับเนื่องจากตราแม่พิมพ์ประทับลงมานะครับนะฮะต้องคมนะส่วนใหญ่ที่เราพบเจอเหรียญปั๊มไม่ติดนั้นจะคมดูขอบของเหรียญนะฮะผมซูมให้ดูอยู่ครับนี่คือด้านหน้านะฮะสังเกตจุดนี้ก่อนนะครับ1นะฮะจำให้ดีนะครับตัวหนังสือต้องคมเพราะบรมรูปของพระองค์ท่านต้องชัดเจนขอบเหรียญต้องเป็นบางๆนะฮะล้นขึ้นมานิดหน่อยนะครับไม่ใช่แบบลื่นๆเหมือนเหรียญที่ปั๊มแบบสมบูรณ์แบบส่วนด้านหลังครับมาดูครับข้อมูลครับเดี๋ยวจะให้นะฮะ จะสอนวิธีการดูนะครับว่าเหรียญปั๊มไม่ติดนั้นเป็นแบบไหนนี่คือด้านหลังนะครับเพื่อนๆสังเกตดู2จุดนะฮะ2-3 จุดนะฮะที่ท่านจะทำให้ท่านนั้นนะฮะรู้ว่าของจริงกับของ ปลอมแปลงนั้นเป็นอย่างไรถามว่าปลอมได้ไหมโอ้ผมบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องยากมันไม่ใช่เรื่องยากนะฮะหลายคนเอาหินไปเจียหรือนะฮะไปนะครับขัดมาเอาฝอยขัดหม้อว่างนู่นนี่นั่นมันก็หายไปแล้วนะฮะเพราะบรม ในส่วนของนะครับรูปด้านหลังนั่นเองครับเรามาดูกันครับจุดที่ผมจะให้เพื่อนๆรู้นั้นอยู่ตรงไหนเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับ1อันดับแรกเลยนะครับดูที่ขอบก่อนเลย นะครับขอบเนี่ยนะฮะผมซูมให้ครับขอบนี่ต้องเป็นบางๆเรียวๆนะครับ มีการกระแทกขึ้นมานิดหน่อยจากเนื้อของเหรียญนะฮะจากปกติแล้วขอบเหรียญมันจะแบบตื้นๆใช่ไหมฮะที่เป็นแบบสมบูรณ์แบบนะครับแต่เหรียญนี้นั้นจะขอบนั้นจะต้องยกขึ้นมาอีกนิดหน่อยและเป็นขอบเรียวๆบางๆนะครับจุดที่2ครับเพื่อนๆครับที่ควรดูเนื้อของเหรียญครับเนื้อของเหรียญนั้นนะครับต้องเป็นรูปแบบออกเม็ดทรายนิดหน่อยก็เนื่องจากว่าเหรียญที่ปั๊มไม่ติดนี่นะครับเวลาประทับลงไปนี่นะครับนะฮะเนื้อของเหรียญนั้นจะไม่เรียบ นะฮะตามที่ผมซื้อมาหลายเหรียญเลยนะครับผมต้องบอกว่าผมซื้อมาหลายเหรียญนะฮะหลายสิบเหรียญที่อยู่กับผมนะครับจะเป็นไม่เรียบครับจะเป็นเหมือนเม็ดทรายให้เห็นแต่บางเหรียญนั้นนะครับเพื่อนๆจะเป็นรอยแตกเหมือนกับ แผ่นดินแตกเวลาฝนตกใหม่ๆนะครับประมาณนั้นแบบนี้ก็มีราคานะครับแต่ว่าไอ้ที่เป็นลื่นๆแบบนี้เนี่ยนะฮะที่แบบเป็นเม็ดทรายแบบนี้จะมีราคาแพงกว่านะครับแล้วจุดที่3ครับเพื่อนๆครับเนื้อของเหรียญนั้นจำให้ดีนะครับเนื้อของเหรียญนั้นต้องไม่ตรงเป๊ะ ต้องมีนูนๆขึ้นมานิดหน่อยนะครับเป็นนูนๆขึ้นมานะครับเหมือนฝาหอยนะฮะเหมือนฝาหอยต้องเป็นแบบโค้งๆนิดหน่อยนะครับไม่เรียบเลยนะครับเพื่อนๆไม่เรียบเลยนะครับจะขึ้นมานิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะอะไรครับเพื่อที่แม่ตราประทับลงไปนั้นเนื้อของเหรียญจะออกมาเป็นรูปพระครุฑผ่านั่นเองนะครับนี่คือจุดที่เราควรดูนะครับเพื่อนๆครับจะได้รู้ว่าของจริงของปลอมแปลงนั้นเป็นอย่างไรแต่ถ้าเนื้อตรงกันเป๊ะขอบตรงกันเป๊ะนั้นฟันธงได้เลยครับปลอม 1,000,000%ครับนะฮะ Siam Channel ฟันธงเองเลยนะครับถ้าครูบาอาจารย์ท่านใดหรือนักสะสมท่านใดคิดว่าไม่ใช่ในสิ่งที่ผมพูดนะที่แบบตรงเป๊ะนะฮะยกเว้นนะครับยกเว้นมีข้อยกเว้นก็คือเหรียญหลังแบบนะฮะมันจะคนละอย่างกันถ้าปั๊มไม่ติดนั้นส่วนใหญ่จะมีขอบอยู่นะครับจะไม่ตรงเป๊ะเป็นเนื้อเดียวกันนะฮะแบบนั้นคือโดนเจียมานะครับเพื่อนๆครับเพราะฉะนั้นนะครับนะฮะเพื่อนๆก็สังเกตดูให้ดีเหรียญนี้นะครับผมยินดีรับซื้อในราคา 3,000 บาทครับต่อเหรียญครับนะฮะรับซื้อในราคา 3,000 นะครับหรือจะแลกทองคำก็ได้นะครับครึ่งสลึงนะครับประมาณ 3,000 นะฮะหรือ 3,000 เศษๆผมก็จะซื้อนะครับซื้อทองให้เพื่อนๆครับครึ่งสลึงฮะนะครับจัดมาเลยครับเพื่อนๆครับหรือจะรับเงินสด 3,000 บาทเหรียญนี้นะครับหากเพื่อนๆนะครับหาเจอนั่นเองนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆครับดูคลิปนี้แล้วได้ประโยชน์บ้างไหมครับนะฮะเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ครับดูคลิปให้จบนะครับฟังคำบรรยายให้ดีๆนะครับเพื่อประโยชน์สูงสุดแก่มวลสมาชิกแก่ตัวท่านเองนั่นเองครับหากท่านหาเจอนะครับก็สามารถที่จะขายให้กับ Siam Channel ได้ส่งมาประเมินราคาได้นะครับเรายินดีที่จะประเมินราคาให้กับเพื่อนๆนั่นเองครับหากใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Siam Channel นั่นเองครับขออนุญาตขึ้น QR code ให้กับเพื่อนๆครับนี่คือ QR code นะครับ ID ของเรานะครับมีด้วยกัน2 ID ด้วยกันนะครับตอนนี้นะครับ ID ที่ 3 นั้นกำลังปรับปรุงอยู่นะครับเนื่องจากมีเพื่อนๆนั้นส่งเข้ามาหลายแสนเลยนะครับทำให้ ID Siam Channel นั้นนะฮะรวนไปเลยตอนนี้กำลังแก้ไขนะครับอีกไม่กี่วันนะฮะคลิปข้างหน้าก็คงจะมี ID ที่ 3 ที่เป็นตอบสดมาให้เพื่อนๆนะครับในส่วนของ2 ID นี้นะครับจะเป็นในส่วนของ Line แอดนะครับเพื่อนๆครับของท่านส่งมาถ้ามีราคาเราจะตอบกลับทันทีครับถ้าเกิดว่าของท่านไม่มีราคา Siam Channel นั้นก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะกันนะครับอาจจะไม่ได้ตอบกลับกับเพื่อนๆนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆครับฝากไปด้วยแล้วกันนะครับหากถูกใจอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้กับ Siam Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ